สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ทีมงานเรามาที่โรงเรียนหน้าโรงเรียนซำสูงพิทยาคมนะครับผมอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเรานะครับผม เนื่องด้วยมีหนังสือจากทางโรงเรียนนะครับ ส่งถึงผมที่บริษัทนะฮะเพื่อมา ให้ช่วยอนุเคราะห์ตีเส้นทางม้าลายหน้าโรงเรียนนะฮะฝั่งประตูทางรอบอำเภอนะฮะทางเลี่ยงของอำเภอนะฮะ อันนี้ฮะทีมช่างเรากำลังดำเนินการอยู่นะครับผมทีมช่างบริษัทชูศิลป์การจราจรเราครับผม ยินดีครับยินดีมากครับยินดีที่เป็นส่วน ที่ช่วยให้ ถนนทาง หน้าโรงเรียน อำเภอซำสูงวิทยาคม ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมด้วยการตีเส้นทางม้าลายนะครับผมไปดูทีมช่างเลยครับผม ทีมช่างกำลังทำการตีเส้นด้วยสีเทอร์โมพลาสติกนะครับผมที่เป็นสีที่ใช้ บนถนนทางหลวงเราเลยนะครับผมเป็นสีมาตรฐานเลยนะครับผมนะฮะ ขอเป็นส่วนเล็กๆนะครับที่ช่วยให้ ทางอำเภอเรา มีทางม้าลายหน้าโรงเรียน ทุกโรงเรียนนะครับผม ยินดีที่จะไปตีเส้น ให้ได้ครบทุกโรงเรียนในอำเภอซำสูงเราเลยนะครับผมนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทางม้าลายหน้าโรงเรียนซำสูงวิทยาคม ครับผมเนี่ยฮะเป็นโรงเรียนที่2ของวันนี้นะครับที่ ทีมงานจุดสินการจราจรเรามามอบความปลอดภัยด้านหน้าโรงเรียนให้ด้วยการตีเส้นจราจรทางม้าลายมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับผมก็ มีมาในแชทว่าต้องการให้เรามาตีตรงนี้นะฮะที่อำเภอซำสูงนะฮะที่โรงเรียนบ้าน หนองกรุงดิ่งนะฮะอำเภอซำสูงเรานะฮะ อยู่ระหว่างบ้านหัวฝายนะฮะทางนี้ แล้วก็ โสขแก้วนะฮะมุ่งหน้าอำเภอกระนวนนะฮะ ครับทีมช่างเราก็ดำเนินการตีแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เริ่มมีทางม้าลาย ตัวนี้เป็นตัวยาวหน่อยนะครับเพราะว่าตัวใหญ่หน่อย นะฮะเพราะว่า หน้าโรงเรียนนะฮะถนนหน้าโรงเรียน อยู่บนทางหลวงหมายเลข2322นะครับผมเป็นทางหลวงแผ่นดินนะครับผม บนถนนเส้นนี้มี2-3โรงเรียนนะฮะ ผมก็ทำหนังสือถึง แขวงทางหลวงขอนแก่นแล้วนะครับผม ว่าจะขออนุญาตทำการตีเส้นทางจราจร ทางข้ามนะฮะ เพื่อมอบเป็นสาธารณประโยชน์ แล้วก็มีอีกหลายโรงเรียนที่อยู่ในเขต ของอบจนะฮะอบจก็ทำการตีเรียบร้อยแล้วครับผม มาไอ้ถามเนี่ย เรียนโรงเรียนไหนกันเนี่ย
โรงเรียนเหรอครับ
โรงเรียนนี่บ่ รถหลายเปอร์เซ็นต์เนี่ย หลายบ่ บ่หลายติบ่หลายบ่หลายเลยติหลายบ่
นี่ที่รถพ่วง
รถพ่วงอันตรายบ่อยู่นี่ ไอ้มาตีเส้น ทางม้าลายให้มาตีเส้นทางม้าลายให้ฟรีๆเลยบอกฝากบอกอาจารย์หน่อยเด้อ ไม่ได้คิดเงินหรอก ตอนนี้มีอย่าง20 บาทบ่ตอนนี้มีอย่าง20 บาทบ่ <laughs> โอเคนี่ไอ้มา ถ้าทีมสร้างเพิ่นมาตีเส้นให้โรงเรียนมาไล่เฮาสวยงามขามโอ้ดีมากดีมากเนี่ยพอดีเจอพี่เขาพอดี เจอพี่อันพี่ยังครับผม
ครับโต้งครับ
พี่โต้งนะครับพี่โต้งเป็นคนที่แชทไปหาผมหรือคอมเมนต์ไปหาผมที่ในเพจเนาะในเพจซัมซุงเนาะเดี๋ยวบอกภาษาอีสานมันเฮาก็ ขอทางมาไล่มาโรงเรียนหนองกุงดิ้งเนี่ยพี่โต้ง เป็นคนที่เล็งเห็นว่าชุมชนเนาะพี่อยู่คนบ้านนี่บอกครับผม
ครับแม่นครับคนบ้านนั้นครับ
อ๋อนี่เนี่ยคนบ้านยังเกาะ
บ้านหัวฝาย
บ้านหัวฝาย
เพราะว่าโรงเรียนมันใส่น้ำกันทั้งสองหมู่บ้าน
อ๋อโรงเรียนใส่น้ำกันสองหมู่บ้าน พี่เราก็เลยเล็งเห็นว่ามันเมื่อท่านมีมาไล่เนาะคือเราเห็นเนาะ
นี่ครับอันตรายพร้อม
พอดีทีมช่างว่างก็เลยมาดำเนินการให้เลยเนี่ยพี่โต้งขอบคุณพี่โต้งแท่นชุมชนบ้านเฮาชุมชน หัวฝายโสขาแก้ว
ครับผม
จากบ้านเรียนโรงเรียนนี่
สองหมู่บ้านครับ
สองหมู่บ้านนี่แหละครับพี่โต้งเป็นพลเมืองดีเป็นผู้ที่เล็งเห็นตรงนี้ครับเล่าเฮากับมาเฮ็ดตามสัญญาที่พี่โต้งไว้มาแล้วครับทีมงานเฮามาแล้วครับผมพี่โต้ง
ได้ขอบคุณเฮียหลายๆ
ครับ ครับผมครับครับว่าเป็นยังว่าเป็นซอยเหลือกันในชุมชนอำเภอบ้านเฮาครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณพี่โต้งเช่นเดียวกัน
ครับ
ครับผมครับโอเคพี่ ครับอีกสักพักนะครับทีมช่างก็คงจะตีเส้นทางมาลายเสร็จนะครับเดี๋ยวลงสีแดง ด้วยสีกันลื่นซะหน่อยนะครับเพื่อความเพิ่มความเด่นชัดและกันลื่นถลายนะครับผมนะฮะ อีกสักพักก็คงจะตีแล้วเสร็จนะครับผม บริษัทชูศิลป์การจราจรแล้วทีมงานขอมอบให้เป็นสาระประโยชน์นะครับผม ขอมอบให้เป็นสาระประโยชน์หวังว่าคงช่วยลดอุบัติเหตุ นะฮะหรือช่วย ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นบริเวณหน้าโรงเรียนนะฮะ ของทุกๆโรงเรียนนะครับที่ทำมานะฮะหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอมอบให้เป็นสาระประโยชน์ไว้ตรงนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ
แม่ให้ไปนา แม่ให้ไปวานกา แม่ถึงจมถึงนา แม่ถึงก้อยถึงแสง แม่ให้ไปนา แม่ให้ไปวานกา แม่ถึงจมถึงนา แม่ถึงก้อยถึงแสง แม่จ๋าแม่คอยฟังลำมาแต่เมื่อคืนแม่จ๋าแม่ให้